พี่แจ็คคะ วันนี้หนูมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังค่ะ หนูขับรถอยู่บนถนนเส้นหนึ่งค่ะ เอาเป็นว่าหนูไม่บอกชื่อแล้วกันค่ะ วันนั้นนะคะ ฝนมันก็จะตกปรอยๆ แล้วก็รถก็ค่อนข้างติดค่ะพี่แจ็ค แล้วอยู่ดีๆนะคะ รถมันก็เคลื่อนค่ะ มันก็เคลื่อนไปเรื่อยๆ เคลื่อนไปเรื่อยๆค่ะพี่แจ็ค แป๊บเดียวค่ะ ไม่ถึงห้าวิค่ะพี่แจ็ค หนูตกใจมากค่ะ คือมันติดค่ะพี่แจ็ค มันติดอีกแล้วค่ะ มันไปทีละห้าวิค่ะพี่แจ็ค แล้วมันก็ติด หนูขนลุก หนูขนลุกมากค่ะ หนูไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนค่ะพี่ แล้วพอมันค่อยๆเคลื่อน ค่อยๆเคลื่อนไปนะคะ รถสวนทางเขาก็ตบไฟค่ะ เขาตบไฟใส่รถหนูอะค่ะพี่ หนูไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือบนหลังคารถหนูมันมีอะไรหรือเปล่า หนูก็ไม่กล้าเปิดลงไปดูอะค่ะพี่ แล้วพี่แจ๊ครู้ไหมคะว่าเขาตบไฟใส่นะคะ เขาก็ขับหนีไปอะค่ะ หนูก็พยายามหาเหตุผลว่า เฮ้ย รถเรามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าวะ เขาเลยแบบ ต้อง ต้องแบบส่งสัญญาณให้เรา เราแบบฉุกคิดนิดนึงอะ เราก็เลยมองกระจกข้างค่ะ พี่แจ๊คหนูตกใจมาก คือมันมีชายกระโปรงอะ มันโผล่ออกมาพี่ มันโผล่ออกมาจากประตูอะ ประตูคือแบบใส่กระโปรงไง แล้วปิดประตูรีบไง ฝนตกอะ กระโปรงมันก็เลยแบบชายแลบออกไปนอกรถน่ะ เขาก็เลยตบไฟ เขาคงกลัวกระโปรงหนูเปื้อนนะพี่แจ๊ค วันนี้เรื่องของหนูก็มีเท่านี้ค่ะ หวังว่าคงจะแบบถูกใจคนฟังนะคะ